สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ เป็นจังใดเนาะสำบายดีบ่มื้อนี้อยู่กับน้องสาวหล่าคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้น้องสาวหล่าพาพี่น้องมาหาหน่อไม้เนาะค่ะ คือเก่านั่นล่ะพี่น้อง มีกอไผ่อยู่คู่หนึ่งอยู่ทงหน้าเนาะพี่น้อง น้องสาวหล่าก็เลยพาพี่น้องมาเก็บหน่อไม้เนาะค่ะ เบิ่งได้พี่น้อง หน่อไม้หน่อบักใหญ่เลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวน้องสาวหล่าสิเก็บสู่เบิ่งเนาะ มื้อนี้อุปกรณ์บ่พร้อมปานใดเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่อีกหน่อหนึ่งเนาะ พาพี่น้องมาเก็บหน่อไม้ไปแกง อาหารพื้นบ้านเนาะพี่น้อง พี่น้อง หน่อหนึ่งอยู่ข้างในเนาะ มื้อนี้น้องสาวหล่าบ่ได้เอาเสียมมานำพี่น้อง ว่าแม่นมันสิบ่มีค่ะพี่น้อง ก็เลยมาแบบบ่ได้เอาเสียมมานำเนาะ อันนี้มันยังอันน้อยอยู่พี่น้อง นี่ อันนี้มันยังอันน้อยอยู่ เอาไว้ซะก่อน เดี๋ยวบัดรุ่นจังสิมาเอาเนาะค่ะ มาค่ะ บัดนี้หาไปอีก เบิ่งแหน่พี่น้อง เดี๋ยวจังสิมาตามเก็บทีหลังเนาะ อันนี้ก็ปลูกไว้นำไฮ่นำนา ไว้นำคูนาแม่พี่น้อง มันมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งเด้พี่น้อง ปลูกกอไผ่ไว้นำมันคูนา เพราะว่าหยังว่าติพี่น้อง ซอยให้คูมันบ่พังแม่พี่น้อง นี่พี่น้องเห็นอีกแล้วอันนึง โอ้ มันคือมื่นลงแท้เนาะ นี่ค่ะ หน่อบักใหญ่เลยค่ะ ไปอีกพี่น้อง เหลืออยู่กอหนึ่งพี่น้อง ไปเบิ่งว่ามันสิได้บ่ มันสิมีบ่ เอาถิ่มไว้ก่อนเนาะ เบิ่งแหน่พี่น้อง อันนี้บ่ได้ไปหาลักเด้พี่น้อง นี่อยู่นาน้องสาวหล่า นั่นล่ะ อยู่คูนาน้องสาวหล่าเด้พี่น้อง ปลูกไว้คูเดียวพี่น้องเบิ่งแน่นี่ คูเดียวเด้นี่ ก็พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้อง อาหารพื้นบ้าน หากินอาหารบ้านๆ เนาะ นี่พี่น้อง เป็นไงค่ะ หน่อใหญ่บ่ ไปหาต่อพี่น้อง เป็นไหนเนาะ แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงเนาะพี่น้อง โอ้ย อันนี้มันคืออยู่ในแท้เนาะ ไม้ไผ่ทิ่มตาน้องสาวหล่าซะเนาะ นี่ วางไว้ก่อนเนาะพี่น้อง ไปค่ะ หาอีก อุ้ย พุ่นหน่อหนึ่งอยู่ในพุ่นค่ะ พุ่นพี่น้อง หลายคัก เอา เดี๋ยวจังมาเก็บเอา เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งกันเด้อค่ะ ว่ามันมีหลายบ่ เบิ่งแน่พี่น้อง ที่น้องสาวหล่าเก็บเอานี่ก็คือว่าบ่ให้มันแผ่ลงมาปานใดเด้พี่น้อง คันจ่งไว้หลาย มันก็สิฮกเด้พี่น้อง บางครั้งเฮาก็ต้องเอาออกนี่ หน่อหนึ่งพอแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปรวมกันไว้ก่อนพี่น้อง นี่ค่ะ หมู่มัน ค่ะ เป็นไงพี่น้อง อันนี้กะท่งไฮ่ท่งนาเนาะพี่น้อง ปลูกไว้ สำหรับมื้อนี้น้องสาวหล่ากะพาพี่น้องมาหาหน่อไม้เนาะ จั่งใดกะผู้ใดเข้ามาชมคลิปนี้แล้วกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกะเป็นกำลังใจให้น้องสาวหล่านำแน่เด้อ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ